ภัทเทกรัตตคาถา หันธรรมยังภัทเทกรัตตคาถาโย ภานามาเส อาติตังนานวาคเมยานะปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมปะหินันตังอัปปัตตัญจานาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถตัตถวิปัสสติ อาสังหิรังอาสังกุปังตังวิทามนุปรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวกิจจมาตาปังโกนชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นายโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมตันทิตัง ตังเวภะเทการโตติสันโตอาจิคเตมุนี มุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียก ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า เป็นผู้อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม